เสื้อผ้าผู้ชาย ตัวตัวละหกสิบบาท หอยทอด ข้าวมันไก่
ก๋วยจั๊บ
ปลาแซลมอนเหรอ ซูชิก็มี ข้าวหมูแดง ข้าวหมูกรอบ ก๋วยเตี๋ยวเรือ นี่ก็มีน้ำปั่น ว้าว น่ากินมากเลย น่ากินมากเลยค่ะ ยากิโซบะห้าสิบ ข้าวแซลมอนร้อยหนึ่ง
เราจะไปจอดรถก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนนีน่าค่ะ วันนี้มากินข้าวเดินเล่นที่เจเจมอลล์ค่ะ
เราจะเดินไปทางนี้กันนะคะทุกคน นี่ประตูทางเข้าตรงนี้นะคะ
อันนี้เราเข้ามาจากลานจอดรถนะคะทุกคน
จะเดินลง
ชั้นสองค่ะ เราเดินไปทางนี้กันนะคะทุกคน ตรงนี้ก็มีร้านกาแฟนะคะ เดินไปทางนี้กันนะคะ
ไปทางไหน
ไปทางนี้กันค่ะทุกคน เราจะไปหาฟู้ดคอร์ท เราจะไปหาอะไรกินกันนะคะทุกคน
เจเจมอลล์ ตอนนี้ของก็เยอะแล้วนะ ร้านเปิดเยอะแล้ว เราเดินไปทางทางนี้กันนะคะ เสื้อผ้าก็เยอะ
ระหว่างเดินก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะทุกคน ของก็เยอะแยะเลยนะคะ อากาศก็ดีนะคะที่นี่เดินสบายๆค่ะ ร้านกระเป๋าหนังแท้นะคะ เสื้อผ้าแฟชั่น
อ๋อ รูปถ่าย ตรงนี้เป็นศูนย์อาหาร
ศูนย์อาหารอยู่ชั้นสองนะคะทุกคน
ก็เป็นร้านกระเป๋า กินข้าวก่อนเหรอ
แลกเงินที่เคาน์เตอร์นะคะ ตรงนี้ก็เป็นร้านกางเกงผู้ชายนะคะ บรรยากาศศูนย์อาหารนะคะ เราหาอะไรกินกันนะคะทุกคน เป็ดย่างก็มีค่ะ
ของกินก็เยอะอยู่นะคะ
ข้าวหมกไก่ ส้มตำก็มีนะคะ
ก็เป็นร้านหน้า
ดูน่ากินนะคะทุกคน
อาหารตามสั่ง หอยทอด
หอยทอดก็น่ากินนะคะ
ไปดูข้าวหนูนะคะ ข้าวมันไก่ ก๋วยจั๊บ
อันนี้ก็เป็นอาหารไทยค่ะ
เราไปดูตรงโน้นนะคะ มีอะไรกิน เอาอะไรอะ ปลาแซลมอนเหรอ
อ๋อ มีสลัด มีปลา
เอาอะไร
มีชุดแซลมอน ย่างซีอิ๊ว
แซลมอน แซลมอนแปดสิบเหรอ
สเต็ก
ปลาทูข้าวร้อยหนึ่ง
เออ เอาไหมล่ะ
เอาก็ได้
เอาแซลมอน ทานนี่ทานนี่ เดี๋ยวเอาบัตรเข้ามาดิ แล้วเอานี่ป่ะ
ซูชิก็มี
เอาป่ะ แปดสิบบาทแคลิฟอร์เนีย
อืม
เอาไหม ไม่เอา เดี๋ยวพี่ไปเดินดูกัน
เอาแค่นั้นแหละกินไม่หมด
อ่ะนี่ร้อยหนึ่ง
ข้าวหนูก็ยังมีอีก ไปดูข้าวหนู ข้าวหมูแดง ข้าวหมูกรอบ อาหารตามสั่ง อันนี้เป็นข้าวแกง ข้าวแกงก็น่ากิน ก๋วยเตี๋ยวเรือ ดูข้างนี้ ไอไอเต็ม ไอเต็มก็มี
ข้างนี้จะเป็นพวกน้ำปั่นค่ะ
อันนี้ก็มีน้ำปั่น ดูข้างนี้ดีกว่า อันนี้เป็นเบเกอรี่ ว้าว น่ากินมากเลย แล้วกลับไปเอาข้าวสั่งไว้ น่ากินมากเลยค่ะ มีซุปให้ด้วย
ขอบคุณนะคะ
อะไร
ยากิโซบะ
ยากิโซบะเท่าไหร่
ห้าสิบบาท
ยากิโซบะห้าสิบ ข้าวแซลมอนร้อยหนึ่ง
กินคราวนี้พอเนียโลอ่ะ เอาว่า
ไปไปกินที่โต๊ะกัน
เดี๋ยวไปกินก่อนเดี๋ยว
ซื้อน้ำอ่ะ ไปกินที่โต๊ะกัน อร่อย ปลากรอบๆหอมมากเลย อืม
ต่อด้วยไอติมมหาชัยค่ะ ถ้วยละสี่สิบบาทค่ะ
คิดถึงจังเลยอยากไปอีกอะ ไปวะ
กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวพาไปเดินนิดหน่อยนะคะ จะลงไปชั้นสอง อ๋อจะลงไปชั้นหนึ่ง ข้างล่างก็ของเยอะนะคะ ร้านก็เปิดเยอะแล้ว
ร้านขายผักขนหนูค่ะ ข้างนี้ก็จะเป็นพวกร้านเสื้อผ้านะคะ เดินไปดูข้างนี้กันนะคะ
ตุ๊กตาน่ารักดี ร้อยยี่สิบบาท ชุดสวย
ดูข้างนี้กันค่ะ ข้างนี้ก็เสื้อผ้าเยอะนะคะ
กางเกงทหาร อุปกรณ์เดินป่า
เสื้อผ้าเยอะ ชุดกระโปรงน่ารักค่ะ
ของเล่นก็มี ที่นี่นี่นี่หนีบตุ๊กตาได้ เคหนีบแต่ก็ไม่เคยได้ ว่าเราไหม ได้สักตัว อันนี้ อันนี้เป็นผู้เรียนหนังสือ
ห้างก็มีหลายโซนนะคะ เราก็ต้องเดินดูนะคะ ของก็เยอะนะคะทุกคน อันนี้เป็นร้านเครื่องประดับใส่สร้อยอะไรพวกนี้นะคะ
อันนี้คือชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ถ่ายให้ดูนิดหน่อยนะคะ เสื้อผ้าผู้ชาย จะเป็นเทียนเทียนหอม ในซอยก็ยังมีนะคะ
มีหลายซอยนะคะ อันนี้ก็เสื้อผ้าค่ะ เสื้อผ้าผู้ชายค่ะ ไปดูทางนี้กันค่ะทุกคน เสื้อผ้าแฟชั่นก็มีเยอะแยะเลยนะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ ข้างในซอยก็ยังมีอีกค่ะ ร้านรับเย็บผ้าก็มีนะคะ ที่นี่มีทั้งเสื้อผ้าแฟชั่นรองเท้ากระเป๋าอุปกรณ์แต่งบ้านเครื่องประดับมีเยอะค่ะ
เสื้อผ้าจีนก็มี ตรุษจีนเราก็มาซื้อที่นี่ได้
ข้างในซอยก็มีเยอะเลยค่ะ ร้านขายผ้าก็มีค่ะ ชุดสวยดีค่ะ พวกเครื่องประดับหินหยกก็มีนะคะ
อืม นี่มีเสื้อผ้าเยอะแยะเลย
อันนี้อยู่ชั้นหนึ่งอยู่ทางเข้าข้างหน้าเลยนะคะทุกคน ไม่ได้ออกไปถ่ายให้ดูข้างหน้าห้างนะคะ
อืมเสื้อผ้าเยอะมากเลยค่ะ ตัวตัวละหกสิบ หกสิบบาทร้อยห้าสิบบาท
เยอะแยะเลยค่ะ สามสิบเก้าบาทก็มีค่ะ ตรงนี้ก็เป็นพวกกางเกงค่ะ ตัวละร้อยก็มีค่ะ
ข้างหน้านี้ก็มีของกินนะคะ
อันนี้เราไม่ได้ถ่ายด้านหน้าห้างให้ดูนะคะ ถ้าจะดูด้านหน้าห้างก็ไปดูคลิปนี้ได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นเครื่องประดับค่ะ ลดราคาอยู่ค่ะ อันนี้ก็เป็นผ้าปูที่นอนหมอนนะคะ
จะลงไปชั้นใต้ดินค่ะ อืม กระเป๋ากระเป๋าเยอะแยะ ชั้นใต้ดินก็ของเยอะนะ อืม เสื้อผ้าเยอะ
ชั้นใต้ดินก็ของเยอะราคาถูกนะคะทุกคน พวกร้านอาหารก็มีนะคะ ต้องเดินดูนะคะทุกคน เราก็ถ่ายให้ดูบางส่วนค่ะ ของมีเยอะมากเลยค่ะ
อืม รองเท้า
อันนี้ก็พวกของเอาไว้แต่งบ้านค่ะ
กระเป๋าน่ารัก
คลิปนี้ก็ถ่ายให้ดูประมาณนี้นะคะทุกคน ใครชอบก็มาเดินเล่นกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ